สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Talk with Research โดยมีดิฉันพรรณภาพ่อพุนขำรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งรายการนี้นะคะ ทางหลักทรัพย์ TISCO ก็จะเชิญนักวิเคราะห์แล้วก็กูรูท่านต่างๆนะคะ ที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกลงรายละเอียดในหุ้นรายตัว และนำเสนอข้อมูลไอเดียการลงทุนให้กับทุกท่านได้รับฟังกันสำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณรัศมิมานเสริมประเสริฐนักวิเคราะห์จากสำนักวิจัย TISCO ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่หนูจะมาอัปเดตหุ้นตัวไหนคะ
ค่ะ วันนี้มี JWD นะคะ ก็เป็นหุ้นชื่อเต็มของเขาคือ
อืม
JWD Info Logistics ก็จะเกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวกับ Logistics แล้วก็ Supply Chain Management นะคะ
เห็น JWD เนี่ยตอนนี้เขาทำหลาย ๆ business เหมือนกันนะคะ ตรงนี้อยากให้พี่หนูช่วยอธิบายให้หน่อยว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อยากจากโรคโควิดที่ผ่านมาเนี่ยได้รับผลกระทบหรือว่าได้รับประโยชน์จากเรื่องตรงนี้บ้างคะ
โอเคค่ะ เอาง่ายๆธุรกิจของเขานะคะ ประมาณ แบ่งเป็น1ใน4สิน4ส่วนแล้วกันคร่าวๆ ใหญ่ๆของเขาเลยอะค่ะ ก็คือ1ใน4จะเป็น
ค่ะ
DG หรือว่า Dangerous Goods ที่จะได้สัมปทานจากการท่านะคะ อยู่ที่แหลมฉบัง อันนี้ก็จะเป็น Dangerous Goods ก็คือรับขนส่งแบบรถถ่ายสินค้าอันตราย Import Export นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิด ส่วนที่เหลือเนี่ยอีก3ใน4อะค่ะ ก็จะเป็นธุรกิจมี ห้องเย็นนะคะ มี General Warehouse Automotive อาจจะได้นิดหน่อยจริงกระทบนิดหน่อยอะค่ะแต่ไม่เยอะแต่ก็ยังกำไรได้ทั้งปี เพราะฉะนั้นคือคร่าวๆเนี่ยแล้วก็ที่เหลือจะเป็นธุรกิจ Transport ที่แล้วก็ Overseas Business เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับได้รับผลกระทบน้อยมาก แล้วกลายเป็นว่าช่วงโควิดกลายเป็นดีกับเขาด้วย
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่ละธุรกิจเนี่ยมีอัตราการเติบโตหรือมี growth เป็นยังไงบ้างคะพี่หนู
การเติบโตของเขาเท่าที่ดูในช่วงโควิดนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีในเรื่องของตัว cold chain คือห้องเย็นเนี่ยดีมาก เพราะว่าการขนส่งที่อย่าง Delivery หลาย ๆ อย่างอะค่ะของเขาจะมี JWD Cold Chain Express ซึ่งก็เป็นส่วนที่ทำให้ในตัวของ ขนส่งที่เกี่ยวกับ Food Service Supply Chain เข้ามาช่วยได้ค่อนข้างเยอะทำให้ Active โตเยอะมากนะคะแล้วก็ทำให้ห้องเย็นเนี่ยมีอัตราการเช่าหรือที่เรียกกันว่า Occupancy เต็ม คือคำว่าเต็มของเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบ
อืม
100%แต่จริงๆที่
ค่ะ
above 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าค่อนข้างเต็มแหละ เพราะตอนนี้ทุกวันนี้เขามีคลังห้องเย็นอยู่ที่
อืม
มหาชัย บางนาสุวินทวงศ์
ค่ะ อืม
ก็จะมีจะเก็บ Product หลายอย่าง ก็จะเกี่ยวกับ food ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีพวก raw material อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนอื่น
อืม
General Warehouse ก็ลูกค้าก็ฝากค่อนข้างเต็มเหมือนกัน เพราะว่าในส่วนของ General Warehouse อันนี้ก็จะมีส่วนที่เก็บสินค้าอันตรายที่เขาเรียกว่า local DG ตัวนี้ก็เต็มจนแบบ
ค่ะ
ต้องมีพื้นที่เพิ่มแหละ
อืม
แล้วก็มีการมองหาพื้นที่เพิ่มด้วย occupancy ก็ค่อนข้างสูง 80%ขึ้นไปเช่นกัน
ค่ะ
ในส่วนของ auto ถึงแม้ว่า หลาย ๆ ค่ายรถยนต์นะคะจะเห็นว่ามีการปิดโรงงานถ้าเห็นข่าวช่วงนั้น
อืม ค่ะ
ช่วงนั้นก็อาจจะมีผลกระทบ แต่เผอิญเนี่ยโชคดีที่บริษัทเนี่ยเขามี service ที่เรียกว่า on-site operations ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับส่งทีมเข้าไปช่วยลูกค้าในการทำ operate อื่น ๆ ของทางโรงงานของผู้ผลิตรถ
ค่ะ
ซึ่งทำให้เขาสามารถชาร์จได้เป็นเหมือนกับ value added service
อืม
ยังมี contract เดิมมาช่วย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยลูกค้ารายเดิม ๆ บางเจ้าก็มีการ sign contract เพิ่ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการทำให้ผลประกอบการไม่ได้รับผลกระทบเยอะมากเท่ากับที่ทำรถยนต์โดยตรง ก็เลยทำให้เหมือนกับมีเขาเรียกว่ามีผลกำไรทั้งปีนี้ยังพอน่าจะเห็นได้
อืม อืม
อาจจะกำไรไม่เยอะแต่ก็ยังมีกำไร
ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีส่วน transportation เช่นแบบ cross border ส่งไป CLMV อะค่ะ
อืม
คือ curfew อาจจะทำให้มีการ delay นิดหน่อย แต่ก็ยังไปต่อได้เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับ
ค่ะ อืม
ยังเติบโตได้อยู่เพราะว่าการขนส่งสินค้าข้ามแดนอะไรยังดีอยู่ Rail Yard Management พวกที่เป็นเกี่ยวกับขนส่งทางรางก็กลับมาจะเข้าไปสู่ normal level แหละ
อืม
ส่วนก็เท่าที่ดูก่อนก็จะมีแค่ประมาณ 15%ของ revenue อะค่ะที่น่าจะได้ผลกระทบจากตัวในส่วนของ DG Dangerous Goods
ค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้พี่หนูก็มองว่าสำหรับหุ้นตัวนี้คือยังเชียร์ buy อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะเราก็มองว่าการเติบโตของเขาอย่างเช่น ที่เขามีการใช้คลังที่เป็นห้องเย็นที่แบบเอา robotic เข้ามาช่วย หรือที่เรียกว่า ASRS อันนี้กลายเป็นดีเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ไม่ต้องใช้เยอะ
อืม
แล้วก็ใช้หุ่นยนต์เข้าไปช่วยในการหยิบของหรือว่าการ
อืม
หลาย ๆ อย่าง มันจะทำให้เหมือนกับ
ค่ะ
space ประหยัด มีการผิดพลาด error น้อยลง
อืม
แล้วก็เหมือนกับมีคนมาช่วยบางส่วนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขามีการขยายจากคลัง
ค่ะ
8 เดิมที่เป็น ASRS ตอนนี้จะมีคลัง 9 จะเสร็จปลายปี ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่
อืม
แล้วก็มันเป็นช่วงที่เขากำลังได้ benefit จากตัว logistic พอดีในช่วงโควิด ค่ะ
อืม
ก็ตัวนี้เรา recommend ซื้อ target 10 บาท
ค่ะ
เพราะว่าเรามองว่ามันก็ยังมีการเติบโตจากธุรกิจหลักๆของเขาที่ยังดี ในขณะเดียวกันเนี่ยมีการเติบโตจากการ
ค่ะ
expansion
อืม
แล้วก็ยังมีธุรกิจ overseas ที่อย่างเวียดนามกัมพูชาก็ยังโอเคอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวช่วยเสริม equity income ให้กับบริษัทค่ะ
ได้ค่ะก็JWD นะคะพี่หนูเขามองให้ buy นะคะ target price อยู่ที่10บาทนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หนูนะคะหรือว่าคุณรัศมิมานเสริมประเสริฐนะคะที่ให้เกียรติมาวิเคราะห์อัปเดตในหุ้นตัว JWD ให้ทุกท่านได้รับฟังกันขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์สำหรับโปรโมชั่นของทางหลักทรัพย์ TISCO ด้วยนะคะเมื่อลูกค้าซื้อขายหุ้นและอนุพันธ์ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมปี 2563 รับไปเลยกับคะแนน TISCO Smart Point 2 เท่าค่ะทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการลงทุนจากเราได้โดยผ่านช่องทางทางอีเมลหรือ www.tisco.com หรือผ่านทาง Telegram TISCO e-Research แล้วกลับมาพบกับพวกเรากันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ